โอเค ทุกคนมาลุยกันดีกว่า รอบนี้จะได้เล่นตัวไหน สายอะไรเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะฮะ ผมติดใจ God of Death ว่ะ ติดใจ God of Death นะฮะ เพราะว่ามันสะใจดี มี Wound มี Furious มี Rage อ่า Overlord น่าสนใจ สายตีซะด้วย Spirit ก็มีมา Spirit Wound นะ เดี๋ยวมาหา God of Death กันถ้าผมดวงดีนะ ไม่มีเติมเลือด โอเค ถ้าไม่มีเติมเลือดการที่จะเอาเจ้า Spirit ให้ตัวใหญ่ๆ ผมก็ต้องไปหาจาก จากอะไรอ่ะ เอา เอาหอก ไปหาจาก Base Attack Base Attack แล้วก็เป็น Healing Wound แล้วก็ Spirit อ่ะ พวกนี้นะฮะ แล้วก็มีคริเล็กน้อย โอ้ยากเหมือนกันนะเนี่ย ไอ้อ้วนชมพูมาแล้วว่ะ เอาตีติดพิษ แล้วก็ Wound Control นะฮะ ทุกครั้งที่มีการแปะ Wound จะมีการแปะพิษกับ เอาอะไรคุ้มกว่า อันนี้ Damage อันนี้เน้นอยู่นาน เอาเจ้านี่ โอเค แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเป็น Crit Share นะฮะ เจ้ายักษ์แดง สายกล้อง Telescope นะฮะ ก็น่าจะเป็นสาย Random พวกนี้นะ ก็น่าจะเป็นสายที่ว่าเหมาะสำหรับตอนที่ว่า late game หน่อย อ่ะ ดูทรงน่าจะแพ้เรียบร้อย เริ่มต้นได้ดี ดีจริงๆ ยังไม่มีตัวสปิริตเลยนะฮะ เดี๋ยวเอาสปิริตมาหนึ่งตัวเลือดห้าสิบบวกกับแปดสิบห้าก็น่าจะเป็นเท่าไหร่ อันนี้ผมต้องเอา Wound ต้องเอา Wound ตีมา แล้วก็จะติดเจ้า Persistent Freeze แปะไว้อันหนึ่งนะฮะ อันนี้จะได้เลือดมาทุกๆค่าคริหนึ่งอันจะได้เลือดห้า สิบเจ็ดคูณห้า แปดสิบห้า ก็สปิริตของผมก็น่าจะเลือดห้าสิบบวกแปดสิบห้า ร้อยสามสิบห้า ใช่ไหม เดี๋ยวดูกัน ดูไม่ทัน ร้อยสามสิบห้า โอเค ตามคาดนะ ตัวน่ารักใช่ไหมทุกคน ตัวเล็กๆ น่ารักเห็นไหมอืม อ่า ต่างคนต่างสปิริตแตกหมดแล้ว แล้วก็เจ้านักบวชแห่งความมืดมันเก่งตอนประมาณกลางเกมถึง late game อยู่แล้ว ฉะนั้นตอนนี้ผมน่าจะชนะได้นะ ได้เงินมา ยี่สิบ โอเค โอเค ผมขอเก็บตังค์แล้วก็เดี๋ยวจะรอดอกเบี้ยละ เพราะว่าตอนนี้มันได้ สี่สิบ บาทพอดีพวกนี้นะฮะ แล้วก็ในชุดพวกนี้ผมก็น่าจะกด Rage Reclaim ตรงนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวขอเป็น ขอเป็นรอบหน้า เพราะว่าตอนนี้ยังเจ็บกันไม่มากนะฮะ ไอ้อ้วนม่วงนี่ไม่ซื้อของหรือไงวะเนี่ย อ๋อ คอยเติมเลือดเติมของไปก่อน เจ้านักบวช เอ้ยทุยนักบวชอะไรวิสาหัวเขียวนะ เป็นสายพิษซึ่งผมค่อนข้างที่จะแพ้ทางนะ ต้องยอมรับนะฮะ เพราะว่าเขามี healing อ่ะ ง่ายๆ แค่นั้นแหละ นี่ผมน่าจะแพ้ทุกคน อ่ะ ตามนั้นนะ ตัวละครที่มี healing อ่ะ ด้วยตัวเองไม่ว่าจะเป็น ulti หรือว่า talent อ่ะ มันจะเก่งช่วงต้นเกมอยู่แล้วนะฮะ Rage Reclaim นะ แล้วก็เอาตรงนี้เอาเป็น Regen Control นะ อันนี้ถ้าเกิดตีติดครีก็จะมีการ Healing อืม เอาติดไว้ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยว Attack Boost นี่ผมจะต้องเอานะ เพราะว่าผมจะต้องอัพเลือด Spirit จากค่า Attack ของผมนะฮะ ไอ้พวกของแก้ทางแบบพวก Attack Miss หรือว่าตัวแก้ทางพิษเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ เพราะว่าตอนนี้ผมจะต้องทำ Spirit ของผมให้ตัวอ้วนๆก่อนนะฮะ ตอนออกอันติมันจะได้เสกลูกเด็กมาเพิ่ม ไอ้นี่คือยังไงผมก็น่าจะแพ้นะฮะ เพราะว่าเขามีฮงเขามีฮิว อ่ะ ตามนั้นเรียบร้อย ต้องหา relic พวกเติมเลือดพวกนี้นะ อยากได้ของเติมเลือด โอเค ของเติมเลือดมาแล้ว ไอ้นี่ทุกครั้งที่อัพเลเวลจะได้เลือดเพิ่มหนึ่งนะฮะ ไอ้อ้วนม่วงยังไง ยังไม่ได้เอาของกะจะลุยสาย อืม สปิริตเต็มที่เลยมึง มา เอา healing ไว้หนึ่งอันนะฮะ แล้วก็ Attack Share จะได้เติมเลือดขึ้นมา เอา Rage Reclaim นะฮะ แล้วก็เอาเป็น Wound Control นะ แล้วก็รอครับผม ตรงนี้ก็น่าจะเอาเป็นสายตี เอาเป็น Frenzy Crit นะ ยังเหลืออีกหลายๆตัวที่ผมน่าจะงานหยาบ โดยเฉพาะไอ้ Alchemist ตัวเนี้ย โอกาสชนะมันช่วงต้นเกมโคตรต่ำเลย อ่า เจ้าอ้วนม่วงยังไง อ้วนชมพูเจออ้วนม่วงนะ มี Therapy Ray แล้วด้วย เออ ดีจริงๆ ไอเวเนย ไอ้นี่ดูก็รู้ว่าผมน่าจะแพ้นะฮะ อ่า สปิริตแตกแล้ว อ่ะ เรียบร้อย เขาฮิวแรงกว่าผมอะ อ่า เอาสาย Frenzy แล้วก็ Freeze Healing Wound นะฮะ แล้วก็ Spirit หนึ่งตัวตรงนี้ แล้วก็ตีติด Frost แล้วก็เอา Call Guard อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นสายตีแล้วกันนะฮะ เพราะว่าผมต้องการ Base Attack จะได้แปะสถานะ อืม นะเผลอๆรอบนี้จะต้องเล่นสายตีด้วยซ้ำนะฮะ เพราะว่าแต่ละคนพยายามเล่นสาย สายเติมของกับสายแปะสถานะกันทั้งนั้นเลยนะ โอเค ออกอันติมาตอนที่ว่ามีสปิริตอยู่ก็ถือว่าโอเค แจ่มเลยล่ะ มันจะได้เสกลูกเด็กมาด้วยไม่ใช่ไร เออ ชนะขึ้นมาสักนิดนึงนะฮะ ได้ save เลือดหน่อยไอ้บ้าเอ้ยทำไมไปเล่นสาย freeze แล้วพ่อหนุ่มนะ คอกาจัดมา ไอ้นี่ยิ่งมีการฮิลหนึ่งร้อยสถานะเร็กจะมาไวขึ้นนะ ค่าคริผมน้อยมาก มีคอกาสองอันก็เหมือนจะอุ่นใจได้ แต่ว่ายังไม่พอเพราะว่ารอบนี้มันแย่งกันเยอะ โดยเฉพาะไอ้อ้วนชมพูเนี่ยมาเติมไปสายฮิวแล้วนะ เจอเจนากา คนนี้ก็น่าจะเล่นสายไอ้นั่นอะพวก Frost Wound อะไรพวกนี้นะฮะ อ่าดูทรงผมน่าจะไม่รอด เอ้าชนะว่ะ แสดงว่า damage ของเขายังไม่ค่อยมี damage เยอะอยู่นะเนี่ย เล่นพิษเป็นหลักด้วยนะ Therapy Ray ไม่ค่อยแรงเลยออกสองดอกเองนะ เนี่ยเขาไม่มี heal heal จากคริ ขอเป็น random นะ แล้วก็เอาเป็น Poison Attack หนึ่งอันนะฮะ เอา Spirit Marble นะ แล้วก็ ขอ refresh แล้วก็เอาเป็น Attack Share ครับผมจะได้มีเลือดเพิ่มขึ้น แล้วก็ Natural Healing ขอแปะไว้อันนึง เพราะมันต้องใช้ Rex Reclaim ขออันนึง เอา Call Guard ครับผม มันต้องใช้นะ Call Guard นี่ผมจะแย่งตัดไอ้อ้วนม่วงด้วย อ้วนชมพูด้วย เพราะว่าถ้ามันได้ไปแล้วมันมี Regen Control ตายครับผม ออกมาสี่ตัว แล้วฮิวตัวละประมาณหลักร้อยพวกนี้ไม่รอดนะฮะ เคยเจอละไม่ไหวฮะ ไอเนี้ยผมรอดเพราะ Call Guard นะเพื่อนๆ เนี่ยรอดเพราะไอ้ Call Guard สี่ตัวเนี่ย ไหนได้ใช้เจ้า Telescope หรือยังพ่อหนุ่ม ไม่ได้ใช้ ยังไม่ได้ใช้เพราะว่าช่วงต้นเกมมันค่อนข้างจะง่อยนะฮะ เอากันครีไว้หนึ่งอันแล้วก็รอนะ ตัวที่เล่นครีแน่ๆจะมีเจ้ายักษ์แดงแล้วก็ไอ้นักบวชมืดนะ แต่แค่สองตัวตรงเนี้ยมันก็ควรค่าแล้วล่ะนะ แล้วก็เดี๋ยวรอดู relic ชิ้นที่สามนะฮะว่าจะได้ใช้ skill ได้ relic อะไรพวกนี้นะโอเค เจอเจ้านักบวชมืด เอ้ย ถ้าเกิดสปิริตไม่ได้ตัวอ้วนแบบนี้ไม่ค่อยน่ากลัวเว้ย หรือเปล่า อ่ะ ดูทรงผมมีโอกาสชนะนะฮะ แน่ผมชนะเพราะอะไร ผมชนะเพราะ Call Guard level สามทุกคน ตอนที่มันออกมา สปิริตจะแปะสถานะจะมีการรับ damage อะไรเยอะมากนะ แล้วมันดีครับผม ของโคตรดีเลย อันนี้เป็นเติมเลือด อันนี้ก็เติมเลือด นะ ผมจะต้องเล่นเกมยื้ออยู่แล้วนะฮะ จะได้เลือดห้าถ้าเกิดมี item ที่ขึ้นสามดาว โอเค random หนึ่ง แล้วก็ Wound Freeze หนึ่ง แล้วก็เอา Spirit Contract เพิ่มขึ้นมาหนึ่ง เอ่อ Wound Control นะฮะ แล้วก็ตีแปะ Frost เอ่อ Fury Wound โอเค แล้วก็สองอันนี้ อืม เดี๋ยวค่อยว่ากัน ผมจะดูว่าไอ้ยักษ์แดงกับเจ้านักบวชมืดจะไปได้ไกลแค่ไหนนะ ถ้าเกิดพวกเขายังรู้สึกว่าไม่ได้ไปไกลมากมายก็น่าจะเอาครีแชร์นะฮะ จะได้เพิ่มเลือดเจ้าสปิริตเพิ่มขึ้นนะ ออกมา โอ้แตกหมดเลยไอเวนเอ้ย โดนพิษเยอะเกิน ต้านไม่ทัน แตกหมด งั้นเอาครีแชร์นะฮะ ผมต้องการ heal อ่ะ เอา Healing Rect แล้วก็ Healing Freeze แล้วก็เอา Base Rect ดีไหม หนึ่งอันครับผม แล้วก็ตรงนี้ผมขอเอาเป็นไอ้นี่พิษ ไอ้นี่ Freeze พิษกับ Freeze พิษกับ Freeze เอา Freeze มา โอเค เจ้านี่เป็น Freeze Damage หนึ่ง สอง แล้วก็สาม หนึ่ง สอง แล้วก็สาม สี่ มีประมาณสี่อัน แต่ว่า Damage หลักๆจริงๆ มันไม่ได้มาจาก Freeze Damage อยู่แล้ว อ่ะ กำลังประเมินภาพนะฮะ ไอ้นี่จะโดนพิษแรงขึ้น จริงๆไม่ต้องเอาอ่ะ ทั้ง ทั้งหมดเลย เอา Random นะฮะ Healing Disturb โอเค good เอา Heal มาหนึ่งอัน Attack Heal นะ แล้วก็เอาเป็น Rect Reclaim จะได้อัพเลเวลตรงนั้นเพิ่ม โอเค เฮ้ย Persistent Wound กูอยากได้ตั้งนานแล้ว แล้วก็ Regen Control ของดี อ่า เลเวลตัน เลเวลเต็มนะฮะ ไอ้นี่โดนตีจะแปะ Frost ไอ้นี่จะแปะ Frost เลยนะฮะ เอา Random มาอันหนึ่ง Credef โอเค good แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าจะเอาเป็น เอช พี Life Steal Damage ตรงนี้นะฮะ ทุกๆการทำ Damage ของผมจะได้มีโอกาส Healing อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปรอเจ้า Therapy Ray เล็กน้อยนะ อ่ะ ตามนั้น ไอ้นี่มีสองอันแล้วเขามี Twin Spirit แล้วหรือว่าเนี่ยไวจังนะฮะ อ่ะ Call Guard ออกมาเขาก็มี Call Guard เห็นป่ะ แล้วคอยดูเลือดเขาเห็นป่ะ เพื่อนๆ พุ่งเป็นน้ำไอเวน เฮ้ย เขามีทั้ง Twin Spirit มีทั้งไอ้นั่นเลย Healing Array ทำไมมีไวจังวะเนี่ย อันนี้รู้สึกเหมือนกับน่าเกลียดแล้วเนี่ย มัน มันไวเกินนะฮะ เลือดผมยังเต็มด้วยเนี่ย อืม Fury Freeze อันนี้จะเป็น Rex Reclaim แล้วก็ตรงนี้จะเป็นถึกขึ้น ผมจะถึกขึ้นประมาณนึง ดีไหมอ่ะ มันไม่ไม่ไม่ค่อยดีขนาดนั้นนะ Pre Battle Wound ไม่จำเป็นเลย ผมต้องการ Time Curse มากกว่าด้วยซ้ำนะฮะ อ่ะ เก็บตังค์กันไว้ก่อนนะ เจอเจ้า Alchemist มา เขาเล่นสาย Wound นะ โอเค สปิริตแตกเรียบร้อย อ่ะ ขึ้นมาทันไหม ไม่ทันครับผม Time Curse ก็มีนะ โอ้ ไม่เล่น Pre Battle Wound ด้วย อืม Poison Wound นะฮะ Therapy Ray Good อ่า Therapy Ray ครับผม แล้วก็เอาเป็น Fury Pit ติดไว้อันนึง อ่ะ ไอ้นี่ Wound Healing ทุกครั้งที่มีการ Healing จะมีการแปะ Wound จริงๆ อันนี้ดีมากเลยนะฮะ Regen Control ฝั่งนู้นยังไม่เต็ม แม่งผมต้องตัดไว้ก่อน ยังไงก็ต้องตัด อ่ะ Therapy Ray อีกอันหนึ่งมา มันต้องใช้นะ อ่ะ ตรงนี้ยังไงไอ้ยักษ์แดง โอ้โห ดูจากเลือดที่ผมไหลเป็นน้ำแบบนี้ผมแพ้อยู่แล้วนะฮะ damage เขาหนัก แทบไม่ได้ใช้เลยนะเนี่ย อืม อ่า Wound Healing Fury Release ผมไม่ได้ใช้นะ Fury Poison Spirit Marble มันจะ work ก็ต่อเมื่อผมอยู่ได้นาน ทำ damage อ่ะ เอามา อ่า Healing Wound นะฮะ อันนี้เพิ่ม Attack ตัวนี้จะอ้วนขึ้น อันนี้ก็จะอ้วนขึ้นอีกเล็กน้อย Attack Share จัดมา แล้วก็รอครับผม อ่ารอบนี้ผมน่าจะสู้ได้บ้างแล้วล่ะนะฮะ เพราะว่าแกไปเล่นสายตีใช่ไหมมา เอาดิ เออ ยังไง ผม ผมว่าผมสู้ได้ เออ เพราะอะไร เล่นสายตีทุกคน มันไม่ใช่สายที่เหมาะสำหรับไอ้คุณพี่วิสาโหเขียวนี่เลยนะฮะ ตัวที่สายที่เหมาะกับเขาจะเป็นสาย ไอ้นั่น อ่ะ healing up level เพิ่มขึ้นมา อันนี้ลด wound จริงๆ ลด wound ช่วยผมได้เยอะมากนะ กับการที่ว่าจะประคอง จะประคองเลือดของ summon นะ อันนี้ตีติด heal อันนี้ได้ heal เลย เอาตีแล้ว heal นะ อันนี้ยืดระยะเวลา Fury ยืดระยะเวลา Fury ก็จะมีสถานะมากขึ้น เอามา อ่ะ แล้วก็รอนะ เจอเจ้าอ้วนม่วง มีทั้ง Healing Array ตอนนี้ Spirit ก็ตัวอ้วนขึ้นแล้ว อย่าบอกว่ามี Dead Beauty ด้วย มี Dead Beauty Level Max โอเค ผมน่าจะแพ้นะฮะ เพราะแค่มันแตกมากูก็เละแล้ว อืม เรียบร้อย อ่ะ ไม่เป็นไร อันนี้ผมเข้าใจว่าคุณโหด มันเพราะมันโหดจริงๆนะ อันนี้ตีติดครีจะแปะวูน เอาติดไว้อันหนึ่งนะ อันนี้ถ้าติดฟรีซจะแรงขึ้นพิษ โอเคดี ตัดไว้ อ่า Attack Miss แปะไว้หนึ่งอันนะ แล้วก็ ลดการโดนวูน นะ แล้วก็ Time Curse กูรอตั้งนาน เลือดเหลือ สิบเจ็ด โอเค เก็บเงินนะ ตรงนี้ผมต้องเลือกระหว่าง Freeze กับ Poison Damage น่าจะเลือก Freeze Poison นะฮะ เอาเลยดีกว่า เพิ่มโอกาสชนะนะ โอ้ เจอเจ้ายักษ์แดงน่าจะไม่รอดทุกคน เขาเกมไวนะ อ่ะ เรียบร้อย ไม่ทัน ไม่ทัน Attack Speed เขาเหมือนจะไม่เยอะมาก แต่ว่า Damage ของเขามันไว อืม ส่วนตรงนี้ผมจะต้องเลือก Attack Boost เพื่อที่จะเพิ่มเลือดให้ Spirit นะฮะ Uplifting กับ Vanguard อ่า จริงๆ Vanguard มันก็ มันก็อาจจะช่วยได้เล็กน้อย เอามา อันนี้ลด Damage พิษ มันก็ดี เอามา ผมยังเหลือโอกาสอีกเล็กน้อยนะ อันนี้ยังเพิ่มเลือดได้อีกห้า อืม อ่ะ เพิ่ม damage มาด้วยมา โอเค เจอเจ้า Alchemist โอ้โห Endless Thunder กูไม่รอดครับผม ไวเกิน ไอ้บ้าเอ้ย Call Guard ไม่ทัน Endless Thunder มาไวเกิน เล่นแต่เกมไวกันนะ พวกคุณเนี่ย อ่า Fury Release แล้วก็เอาเน้นถึกขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหา Healing ก่อน เพราะว่าผมจะต้องขึ้นสายก่อน จะได้อัพเลเวลนะฮะ จะได้เติมเลือดไม่ใช่อะไร Attack Boost ก็ต้องเอา เลือดเหลือแปด Damage เจ็ด โอเค ยังทันนะ เลือดเหลือแปด Damage เจ็ด อ่ะ ยังทัน ยังทัน ผมเก็บเงินนิดนึงนะ แค่ผมขึ้นตรงนี้ผมก็ได้เลือดมาอีกห้าแล้ว ใจเย็นไอ้หมิง ผมจะได้เลือดห้าบวกหนึ่งเป็นหกโอเคอ่ะต่อให้ผมแพ้อีกรอบนึงอ่ะเจอนากาผมมีโอกาสชนะอยู่นะ สาย frost นะ ทันปะ โอเคเยี่ยมได้ save เลือด good ได้เงินมาห้าสิบผมได้เงินจากตรงนี้เท่าไหร่วะเยี่ยมสี่ร้อยโคตรอ่อน โคตรน้อยนะ อ่า Fury ตรงนี้ ไอ้นี่ถ้าเกิดตีติด cri ผมจะชาร์จ damage เพิ่มเติมได้อีก เอา Healing Cri อ่ะโอเค good ไอ้นี่เป็น Therapy Ray Damage จริงๆถามว่ามันดีไหมจริงๆมันดีมากเลยนะ แต่ผมอยากได้เลือดตรงนี้เผื่อไว้นะ แล้วก็พวกนี้พวกนี้เพิ่ม damage ทั้งนั้นเลยเอาผมก็เพิ่ม damage ด้วยก็แล้วกันนะ ตอนนี้บอกตรงๆว่าหวังแค่ top สามแล้วนะ อ่ะเจอเจ้า Alchemist สาย Endless Thunder งานหยาบจริงๆผม ไอ้บ้าเอ้ยเจอพิษระเบิดตุ้ม ไอ้อ้วนม่วงแตกไปแล้วเรียบร้อย damage เจ็ด อ่ามีการแปะ Freeze Pre Battle Freeze Dead Beauty จะมี damage เพิ่มขึ้นอีกแต่ว่ามันไม่ได้อ้วนขนาดนั้น เอา Rex Reclaim แล้วก็เดี๋ยวผมจะลดพิษ อ่าลด Endless ผมจะไปหาดาบผมอยากเติมเลือดนะ ผมอยากเติมเลือดเติมเลือด ดาบหนึ่ง Magic Crit ไม่เอานะ ติดไว้อันหนึ่ง ดาบดาบจ้า โอเคอ่ะเติมเลือดขึ้นมาอีกผมจะได้ยื้ออีกสักชุดหนึ่งนะฮะ Time Curse เอา Moon Immune Wound Immune เออพูดผิด เจอใครเจอเจ้ายักษ์แดง ไอ้นี่พูดตรงๆเลยนะว่าผมน่าจะรอดยากมากเพราะว่าทั้งสองคนตรงเนี้ยมันเป็นเกมไวนะฮะ Time Curse ไม่มีประโยชน์เลยสำหรับผมตอนนี้ ต่อให้ผมยื้อเลือดมาตอนนี้ผมก็น่าจะไม่รอดแล้วนะฮะ เอาลดคริ เอา Attack Share นะฮะ ให้ผมเติมเลือดได้อีกนิดนึง อ่า Obtain เลือด อ่า Therapy Fearless Combo เพิ่งจะมา ไม่ทันแล้วอ่ะ นอกจากผมจะสุ่มได้เจ้า skill ตรงนี้ ต้องเอานะมา ไม่เจอ น่าจะเจอ Alchemist อ่าเจอยักษ์แดงน่าจะไม่รอดนะ หรือเปล่า <laughs> มันก็น่าจะ yes แล้วแหละไม่รอดหรอกผม นิดเดียวนะ ขาดไปนิดนึง อ่ะเดี๋ยวผมจะไปเชียร์พวกเขาว่าใครจะเหนือกว่ากัน แต่ดูทรงแล้วเมื่อกี้ยักษ์แดงก็แพ้เจ้าตรงนี้ใช่ป่ะ อ่ะโอ้โห แม่งได้ไปทั้งหมด หก skill สาม ดาว ก็เพราะว่า Energy Collector นี่แหละนะ อันนี้เขา Random skill ไปทั้งหมดเกือบ หกสิบ ครั้งนะฮะเนี่ยดูแค่กดมั่วเลยเห็นปะ อืม แล้วก็เจ้า ยักษ์แดงก็ไม่ค่อยที่จะ ได้ใช้ความสามารถของ Goblin Telescope ด้วยนะฮะ อืม อ่ะ ตัดสินกันรอบเดียวรู้เรื่องนะ ผมคิดว่ายักษ์แดงน่าจะแพ้ เพราะว่าเขาเหมือนกับไม่ค่อยได้ใช้ความสามารถของ เขาเรียกว่า Relic ได้เกิดประโยชน์สุด เห็นป่ะ เรียบร้อย damage ของเขาค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ แต่ว่าเนี่ยเขากำลังจะโดนอีกหลายชุดเลย อืม อ่ะโอเค ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะฮะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม เจอกัน วู้ฮู้